มือที่สามสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวมือที่สามจะขอพูดบ้าง
กราบขอโทษก็แล้ว เยียวยาไปโรงพยาบาลเอาเงินไปจ่ายก็แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราไปดูแลไปเยี่ยมไป 3-4 ครั้งนะครับก็โดนกัน โดนบุคคลที่3กันทุกอย่างนะฮะ
กำลังฮิตเลยนะเขาบอกว่าอะไรนะ การเยียวยาเนี่ยนะมันเยียวยาไม่ได้มันติดขัดเพราะมือที่สามโอ้โห จริงๆนะ จะขำอ่ะมีคนเชื่อด้วยเหรอ
บอกว่าญาติจ่ายตังไปแล้วจริงๆแล้วญาติไม่ได้จ่ายตังค์หรอกครับ บุคคลที่3จ่ายไปครับนะฮะบุคคลที่3จ่ายไปแล้วน้องพีทก็บอกว่าในเมื่อเขาจ่ายไปแล้วคุณลุงคุณป้ายังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนะฮะน้องพีทก็เอาเงินวางไว้ทางโรงพยาบาลก็ไม่ยอมรับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับไม่ใช่ว่าเราไม่มีเจตนาหรือความตั้งใจจะไม่เยียวยาเราสงสารคุณลุงคุณป้าด้วยซ้ำนะฮะตามที่ผมแถลงข่าวออกไปหรือที่ให้ข่าวออกไปเจตนาจริงๆครอบครัวเราปรึกษากันหมดแล้วนะครับว่า ต้องดูแลเยียวยาคุณลุงคุณป้านะครับแต่เหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยมีบุคคลที่3ยังไงก็ไม่จบครับ
ดูละครเยอะเปล่าถามจริง นะที่เยียวยาไม่ได้เพราะอะไรมือที่สามโอ้ my god โอ้มือที่สามนี่มันเก่งขนาดทำให้คู่กรณีไม่มีปัญญาจะเยียวยาเลยหรือ
ถึงจะมีข่าวออกมาบอกว่าเทศบาลธัญบุรีจะกินข้าวหรือกินหญ้าก็เลือกจะกินหญ้าเพราะเป็นหญ้าหวานมีประโยชน์ค่ะ
คนธัญญะกินหญ้าหวานคนธัญญะกินหญ้าหวาน
หญ้าหวานเนี่ยเขา โอ้โห เป็นกระแสนะเป็นคำพูดที่เป็นกระแสมาก ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่านักการเมือง นะจะชม ในส่วนของชาวบ้าน คนธัญบุรีชอบกินหญ้าหวานแล้วก็จะทานต่อไปอันนี้คือคำชมของนักการเมืองที่ให้ชาวบ้านเหรอครับ
จากประเด็นก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่ามือที่3นะครับแล้วก็คำว่าหญ้าหวานนะครับซึ่งตอนนี้ณขณะนี้นะครับคำว่าหญ้าหวานเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแรงบนโลกโซเชียลมากนะครับซึ่งทางคุณกันจอมพลังเองนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับในบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดนะครับขณะลงเคสไปช่วยเหลือเคสอีกเคสหนึ่ง คุณกันจอมพลังเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนเขาจะอึ้งกับคำว่าหญ้าหวานนะครับว่า ทำไมนักการเมืองนะครับถึงแบบกล้าพูดกับประชาชนว่า ประชาชนกินหญ้าหวานผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นร้อนแรงกันใหม่ๆนะครับเรื่องของน้องพีช BMW นะครับกับ คุณตาคุณยายนะครับก็จะมีสำนักข่าวช่องหนึ่งนะครับไปสัมภาษณ์ชาวบ้านธัญญะนะครับว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับการเลือกตั้งชาวบ้านยังมีความเชื่อมั่นไปยัง นายกเบี้ยวหรือน้องพีชหรือไม่นะครับชาวบ้านก็ตอบว่าคือเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในความดีของนายกเบี้ยวอยู่ส่วนเรื่องน้องพีชเขาก็แยกเป็นประเด็นไป มันมีหลายคนที่บอกว่าชาวธัญญะจะเลือกกินข้าวหรือว่ากินหญ้าเขาก็บอกว่าชาวธัญญะก็จะเลือกกินหญ้าเพราะว่าเป็นหญ้าหวานมันค่อนข้างมีประโยชน์
เชื่อมั่น
เชื่อมั่น
คือทั้ง
100% เต็มค่ะ
ตัวพีทเอง
ค่ะ
แล้วก็
ถึงจะมีข่าวออกมาบอกว่าเทศบาลธัญบุรีจะกินข้าวหรือกินหญ้าก็เลือกจะกินหญ้าเพราะเป็นหญ้าหวานมีประโยชน์ค่ะนายกเบี้ยวท่านก็เป็นคนดี
เออ
ทั้งรองน้ำอ้อยด้วยอยู่ด้วยกันมานาน
ครับ
รับใช้ประชาชนพูดคำไหนคำนั้น ช่วยเหลือประชาชนทุกอย่างไวรวดเร็ว
ครับ
ส่วนเรื่องของลูกเขาคนเราเด็กวัยรุ่นมันก็ต้องมีอารมณ์บ้าง
เออ แสดงว่าเราเข้าใจเขา
เข้าใจต้องแยกแยะ
แต่เรื่องของความผิด
เรื่องของความผิดก็คือว่ากันไปตามนั้นแต่พูดถึงตามหลักแล้วนิสัยเขาอ่ะไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
ครับ
ไม่มีนิสัยแบบนั้นให้เห็น
การสัมภาษณ์ก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคำว่าหญ้าหวานเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมาจากประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่านะครับส่วนคุณกันจอมพลังนะครับส่วนพี่กันจอมพลังนะครับระหว่างลงเคสนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้ในไลฟ์สดบางช่วงบางตอนเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนจากพี่กันจอมพลังนะครับผมว่าพี่กันจอมพลังนะครับมีความเคลื่อนไหวแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงครับผม
มือที่สามสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ใกล้ๆย่านสภ.รัตนาธิเบศร์ครับเรามาช่วยเคสหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้ นอกจากเล่าเรื่องเคสเดี๋ยวมือที่สามจะขอพูดบ้าง นะครับเดี๋ยวมือที่สามจะขอพูดบ้างวันนี้เสียงอาจจะแปลกๆเพราะว่าไม่ค่อยสบายครับนะไม่ค่อยสบายเมื่อเช้านี่ลุกแทบไม่ขึ้นเลยนะ ก็เดี๋ยว ไปลงพื้นที่กันด้านหน้านะครับก็มีให้ดูด้านหน้าก่อนด้านหน้านะก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วก็ จะมีในส่วนของกระทรวง นะครับสาธารณสุข นะมาอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับรถตำรวจอยู่นู่นแล้วก็นี่ ดูดิโอ้โหวันหยุด ผู้ช่วยรัฐมนตรีเซอร์มากนะแม่ คนแก่เนี่ยมาฟิตจริงๆมือที่สามโอ้ มือที่สามนะครับกำลังฮิตเลยนะเขาบอกว่าอะไรนะ การเยียวยาเนี่ยนะมันเยียวยาไม่ได้มันติดขัดเพราะมือที่สามโอ้โห จริงๆนะ จะขำอะมีคนเชื่อด้วยเหรอ จริงนะดูละครเยอะเปล่าถามจริง นะที่เยียวยาไม่ได้เพราะอะไรมือที่สามโอ้ my god โอ้มือที่สามนี่มันเก่งขนาดทำให้คู่กรณีไม่มีปัญญาจะเยียวยาเลยหรือ โอ้โหมือที่สามนี่มันสุดยอดนะระดับนักการเมืองเนี่ยมันยังบล็อกเขาไว้ได้ยังสกัดเขาได้หมดเลยเนาะ โอ้โหมันยังมีคนเชื่อนิทานอย่างนี้อีกเหรอ โอ้ตายแล้วนะวันนี้ย่าหวานเนี่ยเขา โอ้โห เป็นกระแสนะเป็นคำพูดที่เป็นกระแสมาก ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่านักการเมือง นะจะชมในส่วนของชาวบ้าน นะชมว่าอะไรนะ เขาชมว่า ขออนุญาตนะ ว่าอ่านตามแผ่นข่าว คนธัญบุรีชอบกินหญ้าหวานแล้วก็จะทานต่อไปอันนี้คือคำชมของนักการเมืองที่ให้ชาวบ้านเหรอครับ โหกูตกใจมากอันนี้คือคำชมใช่ไหม อันนี้อยากรู้เฉยว่า ฮะ คนธัญญะกินหญ้าหวานอันนี้คือคำชมชาวบ้านใช่ไหมฮะ มันคือคำชมใช่ไหมแต่ก่อนที่จะเริ่มทดสอบสัญญาณเสียงดูจากที่ไหนพิมพ์มาบอกทีนะครับราชบุรีปทุมธานีชุมพรสมุทรสาครครับดูจากบ่อพลอยนะ อ้าวมา ดูจากที่ไหนพิมพ์บอกทีครับดูจากไต้หวันนครนายกนะครับ มาลำปาง ดอนเมืองครับพระโขนงนนทบุรี นะสปป.ลาวโคราช นะครับ อุดรตรังนะมาดูจากที่ไหนบ้างครับพิมพ์บอกทีสระแก้วนะครับสระแก้ว อันนี้ผมฝากบอกไว้นิดนึงนะ ตอนนี้คนติดตามผมรวมๆทุกช่องทางมันอยู่ประมาณ17ล้านแล้วนะครับใครที่เป็น FC ผมก็ชอบในการทำงานผมก็กดติดตามไว้นะครับส่วนใครไม่ชอบนะท่านกดบล็อกผมไปได้เลยนะครับเพราะว่าผมแฟร์มากนะไม่ชอบผมบล็อกไปได้เลยแล้วเวลาเดือดร้อนเนี่ยท่านก็ไม่ต้องมาขอให้ผมช่วยไปขอคนอื่นช่วยมีคนช่วยท่านเยอะแยะอยู่แล้วล่ะนะครับผมจะได้ช่วย FC ผมที่เขารักผมจริงๆไง เห็นไหมดีไหม เอ๊ะผมถามนิดนึงนะ อันนี้ถือว่าเป็นคำชมไหม คนธัญญะ กินหญ้าหวาน และก็จะทานตลอดไป อันนี้เป็นคำชมใช่ไหม คำชมใช่ไหม นี่ผมงงมาก นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเรื่อง เอาถึงแล้วเหรอ ฮะ นะ อันนี้เป็นคำชมใช่ไหม ฮะ ชมใช่ไหม อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะนักการเมืองเขาพูด ไม่ใช่คำพูดผมคำพูดนักการเมืองเขาพูดแบบนี้ผมก็เลยว่าอ๋อเดี๋ยวนี้นักการเมืองเขาชมชาวบ้านแบบนี้เหรอ ใช่ไหมผมก็เลยเออเหรอ เอ๊ะแปลกๆเว้ย นะครับ
ส่วนเพื่อนๆนะครับผมส่วนทุกคนนะครับจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังแสดงความคิดเห็นกันด้วยความสุภาพขอบคุณครับ